เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับก็มีคำถามค่อนข้างจะมากทีเดียวเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ หมอทุเรียน ทำไมอากาศมันเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้มันร้อนเหลือเกินและจะมีลมหนาวไหมมีครับก็อยู่ในช่วงประมาณสักวันที่ยี่สิบเศษๆเนี่ยน่าจะมีมวลอากาศเย็นลงมาคือการพยากรณ์การคาดหมายลักษณะอากาศเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่ามันจะต้องอยู่ในระยะสั้นๆก็จะมีความแม่นยำแต่ สรุปประเด็นตรงนี้ว่าจากในส่วนของผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศ ถ้าเราจะไปสรุปว่าเขาเป็นตัวปัญหาหลัก มันก็คงเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเรา มาดูในเรื่องของพฤติกรรมการเจริญเติบโตการจัดระบบระเบียบความสมบูรณ์การให้พลังงานการใช้ปัจจัย ผมเองนั้นก็อยากจะนำเรียนว่าเรายังคงสามารถที่จะทำให้ไม้ผลหรือทุเรียนของเราเนี่ยออกดอกได้เพียงแต่ว่าเมื่อสถานะอากาศเขาเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะมีการหยุดชะงัก ผมเองนั้นคงไม่ใช่เป็นผู้ที่จะไปเอาข้อมูลมาจากส่วนใดๆนะครับแต่ก็ต้องนำเรียนว่านี่คือหลักการเป็นวิชาการ ในเมื่อในระดับของอุณหภูมิกลางวันร้อนจัด คำว่าร้อนจัดเนี่ยมันเป็นสององค์ประกอบนะครับความยาวของแสงก็คือหกโมงเช้าก็สว่างหกโมงเย็นก็สว่าง ความเข้มของแสงก็คือความเข้มในแต่ละวันเนี่ยมันมีความสูงประกอบกับมีความชื้นในช่วงกลางคืน อาจจะมีหมอกมีน้ำค้างแรงเราเห็นชัดเจนว่าดอกทุเรียนนั้นหยุดชะงัก คำว่าหยุดชะงักเนี่ย เราก็บอกว่าก็มันเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศก็ถูกครับแต่ลึกๆภายในต้นนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ คำสั่งให้เกิดการขยายพันธุ์หรือการออกดอกจากฮอร์โมนความเครียดเอทิลีนและฮอร์โมนที่ทำให้ออกดอกไซโตไคนินลดปริมาณลง ลดแต่ตัวไหนเพิ่มก็คือร้อนชื้นก็จะกลายเป็นระดับฮอร์โมน จี หรือ gibberellic acid ที่ปรับตัวสูงขึ้นเมื่อสูงขึ้นคำสั่งก็คือจะมีการถอยพลังงานกลับไปที่ใบ ใบกำทำทำท่าจะแตกหรือไม่แตกอันนั้นยังไม่ไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าคำสั่งภายในเนี่ยเขาสั่งแล้วจึงเป็นมูลเหตุที่ทำให้ดอกเกิดการ ฝ่อตัวหรือชะงัก ก็เหมือนกับ พลังงานเนี่ยไม่ไหลลงมาครับแต่ตีกลับขึ้นไปสู่บนคือไปสู่ใบนั่นเองนี่คือคำอธิบายพอที่จะเข้าใจในง่ายๆนะครับเกี่ยวกับเวลานี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ท่านได้ถามมาว่าทำไมดอกชะงักเอาแล้วเราจะแก้อย่างไรล่ะ ผมก็ต้องเรียนว่าการเปลี่ยนคำสั่งภายในต้นเนี่ย มันเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเมื่อก่อนนี้หรือเราจะเปลี่ยนคำสั่งให้มันเกิดการขยายพันธุ์คือการออกดอกคือความเครียดเนี่ยเราก็ต้องดูเรื่องของ เทคนิค กลุ่มทำสารก็เปิดโคนคาดโคนนะครับในส่วนของการควบคุมปริมาณน้ำในส่วนของตรงนี้แหละครับหรือปัจจัยที่เรานำมาเสริมเช่น โพแทสเซียมไนเตรต สิบสามศูนย์สี่หก สารกำจัดแมลงในกลุ่มของ ต่างๆที่ไม่ได้มีจำหน่ายแล้วในวันนี้แต่บางพื้นที่ก็มีครับก็นี่แหละครับก็เป็นอย่างนี้เอง ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เรามาเสริมเท่านั้นแต่ถ้าเราจะพูดถึงภายในตัวที่จะไปควบคุมระดับฮอร์โมน จี เอ หรือจิบเบอร์หรือแอซิดก็คือในส่วนของ ฮอร์โมนตัวแพโคบิทาโซนหรือแพโคบิทาโซนซ่อน แล้วแต่จะเรียกกัน ก็คือสารทุเรียนอันนั้นคือประเด็นที่เราสามารถจะนำมาใช้แต่ณเวลานี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่มีใบอ่อน เราไม่มีความเข้าใจในวิธีการใช้ การให้ทางดินหรือทางโคนก็เป็นอันตรายมากถ้าเราให้ผิดพลาด ส่วนการอินเจคเข้าต้นเป็นวิธีที่ ดีวิธีสุดท้ายแต่ยังไม่ใช่เวลานี้ครับเพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะเป็นผลกระทบรุนแรงซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราจะนำเสนอต่อไปแต่ย้ำว่าเรารอเวลาอีกนิดหนึ่งพยากรณ์อากาศก็ได้ระบุไว้ครับว่าเดี๋ยวมันจะมีมวลอากาศเย็นลงมาแค่เย็นนะครับคือคำว่าเย็นเนี่ยประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง องศาทุเรียนออกดอกได้ดีครับแต่ถ้าหนาวเนี่ยมันต่ำลงมากว่า สิบแปด มาเป็น สิบหก อันนี้ดอกก็ไม่มาเหมือนกันมันเป็นเรื่องอันตราย ที่มีผลกระทบเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆครับ ดังนั้นในส่วนของตรงนี้สิ่งที่เราน่าจะทำคืออะไรแทนที่เราจะไปกระตุ้นตาดอกเปิดตาดอกบางท่านก็บอกว่าเปิดจนกระเป๋าฉีกแล้วมันก็ยังไม่ออกก็เพราะว่ายังไม่ได้มีตาดอกมีคำสั่ง เราใช้ปัจจัยสะสมไปดีกว่าครับปัจจัยสะสมก็จะเป็นตัวเพิ่มความสมบูรณ์เพิ่มพลังงานเพิ่มการเคลื่อนย้ายพลังงานลงมาพอจังหวะอากาศเขาได้เราก็จะประสบความสำเร็จ ปีนี้เป็นปีที่เราต้องย้อนกลับไปดูสถิติเดิมครับเปิดเทอมพฤษภามังคุดเต็มตลาดเงาะเต็มตลาดทุเรียนเต็มตลาดนั่นคือ สถิติในย้อนหลังสิบปียี่สิบปีปีนี้เราจะเป็นแบบนี้ครับ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เรายังนำเสนอความรู้ข้อมูลยังไม่จบนะครับเรามาติดตามฟังกันต่อที่เรามีความจำเป็นจะต้องตัดแต่งหรือตีตีดอกเราเป็นการจัดระบบหรือจัดระเบียบในต้นนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปไว้พี่บ้างน้องบ้างกระจัดกระจายบางครั้งเราตัดทุเรียนสามครั้งก็ยังไม่หมดห้ามีดก็ยังไม่หมดนะครับมันจะกลายเป็นเรื่องของการทำงานยาก พี่น้องเกษตรกรต้องเป็นผู้ตัดสินใจแนวคิดคือให้เป็นผู้ประเมิน ถ้าพี่ยังเหลือเยอะ กำลังร่วงเราก็พอที่จะหยุดได้ แต่ถ้าพี่เหลือน้อยเราก็ต้องยอมรับสภาพให้เขาร่วงไปแล้วเราเอาปัจจัยไปช่วยในเรื่องของการสร้างดอกรุ่นใหม่ขึ้นมาทดแทน นี่คือแนวทางในการจัดการที่เป็นกรณีพิเศษที่อธิบายมาครับ ทีนี้ถัดจากกรณีร่วงในระยะ เม็ดถั่วลิสงเม็ด ถั่วเขียว ประเด็นเรายังไม่จบปัญหานะครับพี่น้องเกษตรกรอาจจะต้องไปพบกับความเสียหายอีกครั้งหนึ่งในระยะ มะเขือพวงแก่ สิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คืออาการดอกแตกและร่วง คืออยากจะให้แยกเป็นสองประเด็นแต่มันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ดอกแตก คือ เราจะเห็นว่าดอกของทุเรียนเป็นลักษณะดอกเขียวกลมตัน เขาแตกแล้วร่วง แต่ พอเราไปตรวจในบริเวณพื้นเราก็พบว่าบางดอกก็ไม่ได้แตก แต่ร่วง สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพอไปถึงเวลานั้นผมเรียนตรงไปตรงมาเลยครับว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้แล้วครับ เพราะมันมีคำสั่งที่เป็นคำสั่งรุนแรงดังนั้น เราก็อยากจะใช้แนวทางป้องกันคืออธิบายไว้ตั้งแต่ตรงนี้ว่าเราจะต้องป้องกัน สาเหตุของการแตกและร่วงก็คือ ลักษณะของดอกในระยะตั้งแต่เม็ดมะเขือพวงไปจนกระทั่งมะเขือพวงแก่ ภาวะของดอกมันจะมีหลายสาเหตุ กลีบดอกบาง หรือกลีบดอกหนาแต่สิ่งที่เป็นคำตอบที่ชัดเจนคือ ในช่วงตั้งแต่ระยะมะเขือพวงอ่อนไปจนถึงมะเขือพวงแก่เราให้น้ำน้อย ให้น้ำไม่เพียงพอ เวลาที่เขาเกิดไป สะดุ้งหรือเกิดจากการจัดการน้ำ หรืออาจจะมีฝนตกมันก็จะเกิดอาการดูดซับน้ำขึ้นไปอย่างรวดเร็วและก็อย่างรุนแรง ซึ่งจะไปตรงจังหวะกับช่วงใกล้ดอกจะบาน กลีบดอกภายในก็จะมีอัตราการขยายตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อเกิดการขยายตัวอย่างรวดเร็วเปลือกหรือกลีบดอกด้านนอกรับไม่ไหว เขาจะเกิดอาการแตกเมื่อแตก อากาศภายนอกก็จะเข้าไปก็จะหลุดร่วง อันนี้คือส่วนที่แตกแล้วร่วง ส่วนที่ไม่แตก แล้วร่วง ซึ่งอยู่ในต้นเดียวกันก็จะเกิดจากการสะดุ้ง คือเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเราให้น้ำน้อยที่ผ่านมาอาหารเขาไม่เพียงพอเขาก็พัฒนาแคะแกนไปดอกเล็กดอกตัน พี่น้องเกษตรกรจะสังเกตว่าถ้าดอกของทุเรียนกลมก้นกลมตัน ดอกเขียวมักจะเจอปัญหาตรงนี้มาก แต่ถ้าเราดูแลดีก้นดอกเนี่ยเขาจะมีลักษณะยื่นออกมายาวนิดนึงเขาจะเป็นโพรงก้นจะแหลมอันนี้จะไม่เจอปัญหาดอกแตกเลย เพราะนั้นก็จึงต้องอธิบายว่า มันอาจจะเกิดเป็นบางต้นอาจจะเพราะตำแหน่งตรงนั้นอาจจะหัวน้ำไม่ดีอาจตรงนั้นอาจจะเป็นหินเยอะอาจจะได้รับผลกระทบจากความร้อนมากครั้นพอไปถึงช่วงดอกบานจึง เกิดอาการแตกแล้วก็ร่วง พอร่วงแตกแล้วเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้เลยนะครับผมเรียนว่าเราเคยทำงานศึกษาเรื่องนี้ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ แต่สิ่งที่เราทำได้นั้นก็คือเราจะต้องป้องกันดังนั้น พี่น้องเกษตรกรที่ไปสำรวจดูเรื่องของดอกให้พยายามดูในเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าลักษณะของดอกเนี่ยมันพัฒนาเจริญเติบโตเป็นปกติหรือไม่ เราดูได้จากอะไรดูได้จากภาษาใบ ใบเขายังสดใสใบไม่เหี่ยวใบสลดใบหดหู เรื่องนี้เริ่มแสดงถึงอันตราย เราเข้าไปดูภายใน ลักษณะของดอก ลักษณะดอกนั้นเขาก็จะเป็นลักษณะที่กลมตันก้น ก้นเนี่ยไม่เป็นโพรงก้นไม่แหลม ตรงนี้มีโอกาสนะครับซึ่ง เราจะได้แค่แนวทางในการป้องกันเท่านั้น เราไม่สามารถที่จะไปมีคำสั่งลดความเสียหายตรงนี้ได้ถ้าถึงเวลาเหตุการณ์ ก็เหมือนกับที่พี่น้องเกษตรกรได้แจ้งมาครับว่าโอ้ยิ่งให้น้ำยิ่งร่วงหนักเข้าไปอีกก็ถูกต้องครับเพราะว่าคำสั่งของเขาเนี่ยมันเป็นคำสั่งที่ให้สะดุ้งน้ำไปแล้วแล้วยิ่งเติมน้ำเข้าไปก็จะร่วงอีก ดังนั้นอยากจะสรุปว่า กรณีของดอกในระยะมะเขือพวงแก่แตกร่วง ขอให้ท่าน ป้องกันซะตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปก็คือการบริหารจัดการน้ำอย่างสม่ำเสมอ ให้เขาไม่ขาดแคลน ปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้น ส่วนในด้านของปัจจัยที่เราจะใช้ในการบำรุงดอกเราก็ยังคงจัดการต่อไปเพราะในส่วนของกลีบดอก เขาก็ยังคงรับความสมบูรณ์ความแข็งแรง บางครั้ง ในช่วงของการทำให้เปลือกหรือกลีบดอกหนา ในช่วงการบำรุงแล้วพอไปถึงช่วงระยะดอกหอมเราถอยน้ำลงมันก็จะเกิดเป็นโพรงคือภายในเป็นโพรงดอกแข็งแรง ปัญหาดอกแตกก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ก็ย้ำว่าในช่วงตรงนี้แหละครับถ้าท่านใช้ปัจจัยใดๆก็ตามก็อย่าลืมโบลอนเดียวเพราะโบลอนเดียวนั้นจะเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการที่จะทำให้ดอกเขามีคำสั่งมี กลไกควบคุมและในเรื่องกระบวนการผสมเกสร รวมถึง ในส่วนของปัจจัยอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นอะมิโนพิเศษ อย่างเช่น เอิร์ธ ยี่สิบสาม หรือไททานิกซึ่งมีคุณสมบัติในการที่จะไปเพิ่มกระบวนการพัฒนาดอกเป็นพลังงานให้กับดอกส่งเสริมให้ดอกมีความสมบูรณ์และก็มีอัตราการติดผลดีนี่คือประเด็นสาระในการป้องกันดอกแตกดอกร่วงช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ๊ย ตัดทุเรียนทีไรไม่ได้ราคา มีแต่ราดำ นั่นก็เพลี้ยแป้ง โน่นก็เพลี้ยหอย จะแก้ยังไงดี
แก้ไขได้ด้วยการใช้ยาเชื้อบูเวลิน บูเวลินกำจัดเพลี้ยแป้งและไลซินัสกำจัดเพลี้ยหอย แต่ถ้าใช้ร่วมกันจะได้ผลสูงสุด
แล้วใช้อย่างไรล่ะ
ใช้บูเวลินที่อัตรา ห้าร้อยถึงแปดร้อย กรัม ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เมื่อพบการระบาดแล้ว หรือใช้อัตรา สามร้อย กรัม ร่วมกับสารกำจัดแมลง จะได้ผลเร็วและคุมได้นานกว่า อ้อ แล้วอย่าลืมใช้สารจับใบซีลอนด้วยนะ ทั้งบูเวลินและไลซินัส สินค้าชีวภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนล่ะ
ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
มาแล้ว มาทาเน็ตสารแมนโคเซบบวกไทโอฟาเนตเมทิล นวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ทั้งคุมทั้งฆ่าในขวดเดียวกัน ใช้กำจัดราสีชมพู ราดำ ราเข้าขั้วผล และแอนแทรคโนสในพริกและไม้ผลทุกชนิด ใหม่ล่าสุดหากเกษตรกรพบปัญหาโรคราดำและผลเน่าในสลัดต้องใช้มาทาเน็ตสามร้อยกรัมร่วมกับโฟลิอาฟอสสี่ร้อย อัตราหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรมาทาเน็ตผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพของบริษัทกรีลิฟจำกัดหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์สุดยอดปุ๋ยเหลวเข้มข้นฉีดพ่นทางใบไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวละลายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์พืชกินหมดได้ผลแน่นอนไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวที่ใช้แล้วยอดและใบพืชเขียวสดใสเป็นมันพร้อมต่อการเจริญเติบโตและการออกดอกไฮพาวเวอร์ปุ๋ยเหลวขนาดแท้ที่ชาวสวนชั้นนำใช้มากว่า ยี่สิบ ปีไฮพาวเวอร์ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ สะสมอาหารสร้างตาดอกทำให้ออกดอกดีสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นไฮพาวเวอร์ สิบห้า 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 ขยายขนาดทำให้ใบใหญ่ขยายขนาดผลทำให้ผลโตให้อย่าลืมใช้ปุ๋ยทางใบใช้ปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ที่ชาวสวนชั้นนำใช้เป็นประจำไฮพาวเวอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อปุ๋ยเหลวไฮพาวเวอร์ได้ที่ร้านเคมีเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน
ท้ นิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ไซโฟแคลมาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ป้องกันผลแต่ก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า
ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลีแคลเซียมสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน สองพัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดเอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
ไมโครมิก เอฟ เป็นธาตุอาหารรวมในรูปคีเลตประกอบด้วยสังกะสีแมกนีเซียมแมงกานีสเหล็กและกำมะถันพืชดูดซึมได้เร็ว ไมโครมิก เอฟ เสริมสร้างความสมบูรณ์ให้กับใบพืช เมื่อพืชมีอาการใบเหลืองซีด กร้าน ใช้ไมโครมิก เอฟ ทุก สิบห้า วัน เพื่อให้พืชได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่อง ใบพืชจะเขียวเป็นมันต้านทานโรคได้ดี ไมโครมิก เอฟ ใช้ได้กับทุเรียน เงาะ ส้ม ลำไย ลองกอง มะม่วง ไม้ผลทุกชนิด ไมโครมิก เอฟ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากทีมเกษตร ประกันคุณภาพโดยอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุล ไมโครมิก เอฟ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อกันได้นะครับในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ ในด้านของคำถามและก็เป็นข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรค่อนข้างจะมากทีเดียวนะครับนั่นก็คือกรณีของ แมลงศัตรูพืชที่อยู่ตรงบริเวณหน้าใบที่เราเรียกว่าเพียนาสารคือประเด็นที่เราเรียกกันเนี่ยจริงๆแล้วก็คงมาจากเมื่อก่อนนี้เราสั่งสายพันธุ์เงาะมาจากบ้านนาสาร แล้วตระกูลเพี้ยหอยเหล่านี้เขาก็ติดมากับเงาะนาสารเราก็เลยไปเรียกว่าเป็นเพี้ยนาสารความจริงแล้วก็เป็นตระกูลเพี้ยหอยนะครับชนิดหนึ่งสิ่งที่เราเห็นเป็นท่อนสีขาวๆไม่ใช่ตัวนะครับเป็นเกราะเขาเรียกว่าเป็นเกราะห่อหุ้มตัวเอาไว้ป้องกันภัยไว้ป้องกันสิ่งต่างๆที่จะมาทำลาย เพราะฉะนั้นประเด็นหลายท่านครับได้สอบถามมาส่วนหนึ่งแล้วก็คุยกับเพื่อนชาวสวนส่วนหนึ่งแล้วก็บ่นกันอีกส่วนหนึ่งว่า ทำไมเราพ่นแล้วมันไม่อยู่พี่นัสกรครับสิ่งหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์ที่ผมอยากจะต้องเอามาย้ำตรงนี้เราทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมองประเด็นว่าถ้าเราพ่นไปศัตรูพืชตัวไหนศัตรูพืชเหล่านั้นจะต้องหมดไปนั่นไม่ใช่เลยนะครับเป็นความเข้าใจผิดพลาด ผมอธิบายอย่างนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับในส่วนของตัวเองที่ทำงานด้านนี้มามาก พี่นัสกรได้ปฏิบัติตามคำแนะนำพ่นยาตัวนั้นพ่นยาตัวนี้พ่นสองครั้งสามครั้งแล้ว หมอทุเรียนมันไม่ตายอ่ะ ผมก็ถามว่า ทำไมรู้ว่ามันไม่ตายก็ตัวมันยังเป็นท่อนขาวอยู่ตามบริเวณหน้าใบ เราก็ถามต่อไปว่าแล้วเคยไปตรวจดูไหม ท่านก็ถามว่าตรวจยังไงก็เอามือนี่แหละครับไปบี้ดู บอกยังเลยงั้นให้ลองไปบี้ดูก่อนพี่น้องชาวสวนท่านนั้นก็ไปเดินสำรวจครับไปเอามือไปบี้ไปถูดูแล้วก็แจ้งกลับมาว่ามันเป็นผง คำตอบนั่นก็คือมันตายหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นเป็นเกราะหรือเป็นเปลือกของกลุ่มเพี้ยหอยไม่ใช่ตัว ถ้าเป็นตัว เราจะรู้ได้อย่างไร พี่น้องเกษตรกรก็ลองดูนะครับถ้าท่านไปพบร่องรอยใหม่การระบาดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ตามใบเก่าใบด้านล่างใบที่อยู่ภายในมีส่วนของการปกป้องคุ้มครองเวลาที่เราพ่นสารเคมีบางครั้งเนี่ยไม่ได้สัมผัส กับตัวเพี้ยเลยเพราะมันหลบอยู่ที่หน้าใบและด้านใน เราก็เอามือไปถู ถ้ายังเป็นเมือก ส่วนหนึ่งเป็นเมือกนะครับส่วนที่สองพอเราถูไปสะเก็ดเปิดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็น จุดเล็กๆสีเหลืองอ่อนบ้างสีส้มบ้างนั่นคือตัวอ่อนลักษณะมันแบนเล็กติดอยู่กับพื้นเลยถ้าเป็นกรณีเช่นนี้ถูกต้องครับเขายังไม่ตาย เราก็ทำการควบคุม แต่ ถ้าเราเอามือไปถูไปบี้แล้วปรากฏว่ามันเป็นผง ไม่มีเมือกไม่มีตัวแผ่นสีเหลืองๆตัวขนาดเล็ก ก็แสดงว่าสิ่งที่เราปฏิบัติมาทั้งหมดนั้น ได้ผลแล้วครับ ผมเองนั้นลองทำการศึกษาโดยการใช้ปัจจัยจะเป็นกลุ่มสารเคมีกลุ่มไหนก็ได้ครับ จะเป็นกลุ่มที่เราใช้ในตระกูลเพี้ย แป้งเพี้ยหอย จะเป็นไทยามีท็อกแซมอิมิดาโคปิกอาเซตามีพินหรือจะกลุ่มกลุ่มใดๆก็ตามโปกุไทออนอย่างเงี้ย เราก็ทำการศึกษาทำการพ่น ควบคู่กับอะไร ควบคู่กับในส่วนของกลุ่มยาเชื้อจะเป็นบูวาลีนหรือไรซินัส นะครับสารจับใบก็ต้องใช้สารจับใบทั่วไปจะเป็น Super Action คือครอบออยจากทีมเกษตรจะเป็นเบสมอร์จะเป็นไฮดรอยจะเป็นสารจับใบทั้งหมดแหละครับรวมถึงในส่วนของไวท์ออยผลของการใช้แค่เพียงครั้งเดียว เราก็ไปสำรวจ คือเราไม่ได้ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเปลืองต้นทุนมากนะครับ เราพ่นครั้งหนึ่งทิ้งไว้ห้าวันเราไปสำรวจปรากฏว่ามันก็แห้ง อาจจะมีบางตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับที่ยังหลงอยู่ เราก็ทำการพ่นครั้งที่สองแต่ถ้าเราไปสำรวจแล้วมันเป็นผงนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราดำเนินการได้ผลเพราะฉะนั้น ประเด็นนั้นอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนเนี่ยที่มีปัญหาศัตรูด้านนี้ใจเย็นๆนะครับเรา พ่นไปแล้วหนึ่งครั้ง อีกห้าวันเราก็มาทำการสำรวจถ้าเรายังพบว่าบางส่วนยังเป็นเมือกเราก็พ่นเฉพาะตำแหน่งตรงนั้นก็คือหมายความว่าต้นนั้นนะนะครับ คือมันไม่ได้เป็นทุกต้นในสวนต้องเข้าใจนะครับอาจจะเป็นมุมอับอาจจะเป็นมุมทึบอาจจะเป็นมุมนั้นเราก็ทำการพ่นอีกครั้งหนึ่ง สองครั้งคุมอยู่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นจึงต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจว่า สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่คำตอบ เกราะสีขาวไม่ใช่ตัวการสำรวจว่าตัวมันยังอยู่แล้วเห็นเกราะสีขาวไม่ใช่ว่ามันไม่ตาย สิ่งที่ท่านจะต้องละเอียดก็คือการ ทำการในลักษณะของตรวจสอบผลของการจัดการของเรา นี่คือประเด็นที่อยากจะย้ำในช่วงหนึ่ง ทีนี้ประเด็นในเรื่องของการขยายพันธุ์ของเขา พี่น้องเกษตรกรครับ เพี้ยนาสาร ที่เราเรียกกันตะคืนตระกูลเพี้ยหอย ปีปัจจุบันมีเพี้ยหอยเกล็ดอยู่ใต้ใบเพี้ยนาสารอยู่หน้าใบกำจัดไม่ยากครับเพียงแต่ว่า ในลักษณะของการป้องกันกำจัดคือการขยายพันธุ์ของเขานั้นเนี่ยหลังจากที่เขาไปเกาะจับอยู่ที่หน้าใบเขาก็จะสร้างเกราะห่อหุ้มแล้วก็วางไข่ฟักเป็นตัวอ่อนตัวอ่อนจะเป็นลักษณะสีเหลืองอ่อนๆบางๆนะครับเกาะติดอยู่ อยู่ภายใต้เกราะ เพราะฉะนั้น ในการที่เราจะไปทำการป้องกันกำจัดนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเราก็ตัด ออกไปทำลายซะก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราพบว่าเริ่มมีปริมาณเราก็ใช้สารเคมีกลุ่มหนึ่ง ใช้สารยาเชื้อกลุ่มที่สอง แล้วก็สารจับใบกลุ่มที่สามทำการพ่นแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเราก็ควบคุมได้ เช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ